น้ำชา เดี๋ยวพี่จะออกไปทำงานนอกเวลาฝากดูฟอร์มด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ฟอร์ม เดี๋ยวพี่ออกไปทำงานกันนะ เดี๋ยวพี่กลับมา เป็นเด็กดีนะคะ
เกิดเป็นแกนี่มันดีจริงๆเลยเนาะ วันๆไม่ต้องทำอะไรเลยอะ นั่งนั่งนอนนอน ข้าวน้ำก็มีคนป้อนให้ แต่น่าเสียดายนะ ไม่มีพ่อแม่ แต่เอ๊ะ ก็ยังมีพี่อยู่นี่ แต่พี่ก็ไม่รัก ไม่ดูแล อย่างวันนี้สิ เป็นวันหยุดแท้ๆยังออกไปทำงานเลยไม่มาดูแลแก พี่ชายก็ไม่รักไม่ดูแล ไม่เอาแกด้วยซ้ำ เป็นฉันนะ ฉันกลั้นใจตายไปแล้ว <sighs> ถึงเวลากินข้าวแล้วเนาะ อ่ะ กินซะ กินซะกินเข้าไปอ้าปากเดี๋ยวนี้ กินกินเข้าไปฮะอ้าปากไงอ้าปากเลย กินเข้าไปเลยฮะกินเข้าไป กินดีๆไม่เป็นหรือไงวะ ฉันสาเสียเวลามาป้อนให้ฉันดูซีรีส์ค้างไว้เนี่ยเสียลมชิบหายเลยเนี่ย เป็นงานให้ฉันต้องมาเช็ดอีกเนี่ยฮะ ฮะ กินดีๆไม่เป็นก็ไม่ต้องกินละ
น้ำชา วันนี้พี่ฝากดูแลบ้านกับน้องชายพี่ด้วยนะ มีอะไรโทรหาพี่ได้ตลอดนะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
ค่ะได้เลยค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โอ้ เพลงคนนี้หล่อมากนะเนี่ย เออ เป็นอะไรพี่การ อะไรติดคอ หรือว่าใกล้ตายละ เสียลมชิบหายเลยวะ อ่ะ กินซะ กินเข้าไป ฉันบอกให้กินไง กิน โอ้ยตลกมากเลยอะ แกว่าป้านั้นนะโคตรตลกเลย โอ้ย หกตลอดเลยแกเนี่ย
ฟอร์มพี่กลับมาแล้ว อ่ะน้ำชา พี่ฝากเอาผลไม้ไปทำให้น้องพี่กินหน่อย
ได้ค่ะ
ไหนวันนี้เป็นไงบ้าง
อืม
โอ้พี่ขอโทษเจ็บเหรอ
อืม
ไหนพี่ขอดูหน่อยสิ น้ำชา น้ำชา มานี่หน่อย
ค่ะ
นี่มันอะไรกัน
อ๋อ อ๋อ คือน่าจะเป็นรอยจากวันนี้ที่หนูอาบน้ำสระผมให้ค่ะ น่าจะเป็นเล็บไปโดนก็เลยทำให้เกิดเกิดรอยค่ะ หนูน่าจะไม่ทันได้ระวังค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าหนูจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค คราวหลังก็ระวังหน่อยนะ
ค่ะ
โอ้ไม่ร้องนะไม่ร้อง
อืม
ค่ะหัวหน้า ได้ค่ะ เดี๋ยวเจเข้าไปเอาที่ออฟฟิศให้นะคะ เอ่อรบกวนหัวหน้าส่ง location ให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำชา เดี๋ยวพี่ฝากดูแลน้องหน่อยนะ แล้วก็ฝากป้อนผลไม้ให้น้องพี่กินหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะป้อนแล้วก็ดูแลน้องอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ ขอบใจจ้ะ
อืม
เดี๋ยวพี่มานะ
อืม อืม อืม
ค่ะหัวหน้า
คุณเจ วันนี้ผมต้องออกไปพบลูกค้า แต่เลขาผมไม่ว่าง คุณช่วยไปแทนหน่อยนะ
อ่า ได้ค่ะ ค่ะ ฮัลโหลน้ำชา เอ่อ เย็นนี้พี่ฝากดูแลฟอร์มหน่อยนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปพบลูกค้าต่อ กลับบ้านช้าหน่อย คงไปถึงดึกเลยแหละ แล้วก็ฝากบอกฟอร์มด้วยนะ ว่าไม่ต้องรอพี่นอนได้เลย ขอบใจจ้ะ เอ้าพี่สืบ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่บอกเจจะได้ไปรับ เป็นไรอ่ะพี่สืบ
นี่เจไม่รู้เลยเหรอ ว่าน้องอยู่บ้านเนี่ย น้องอยู่สภาพไหนอยู่บ้านเดียวกับน้องแท้ๆ เคยใส่ใจน้องบ้างไหม
เจจะไม่ใส่ใจได้ยังไง เจก็ทำงาน เจก็เลยจ้างคนมาดูแลน้องให้แล้วไง
จ้างคนมาดูแล แล้วเคยรู้บ้างไหม ว่าไอ้คนที่น้องจ้างมาดูแล มันคอยทุบตีทำร้ายร่างกายน้องอะ
พี่สืบพูดเรื่องอะไรอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม มาดูด้วยตาตัวเองมา
ลกหูลกตาจริงๆเลยเธอเนี่ยฮะ อืม เงียบดิจะร้องไห้ทำไมเงียบดิ น่ารำคาญชิบหายเลยเนี่ยฮะ ฮะ อย่างเธอเนี่ยมันต้องรีบๆตายไปฮะอยู่ไปก็เป็นภาระคนอื่นเนี่ยรีบๆตายไปเลยฮะ ดิฉันบอกว่ากินเข้าไป กินเข้าไปอ้าปาก กินเข้าไปดิ เป็นภาระให้ฉันต้องมาเช็ดอีกแล้วเนี่ย อืม บอกให้แกอยู่นิ่งๆไง พิการอย่างนี้ยังเรื่องมากอีกจะตายไปเถอะเธอ
นี่คุณ ก่อนที่พ่อแม่เขาจะเสีย เขาก็ฝากฝังให้เราดูแลน้อง และเจก็เป็นคนที่น้องรักมากที่สุด แล้วพี่กับน้องแทบจะไม่ถูกกันเลย มีอะไรน้องก็แบ่งให้เจก่อนตลอด ตอนเจป่วยนอนติดเตียง น้องก็เป็นคนนอนเฝ้าเจตลอด แล้วดูตอนนี้สิ น้องนอนป่วย แล้วเจทำอย่างนี้เหรอ เจปล่อยให้คนอื่นมาทุบตีน้องแบบนี้เหรอ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจไม่ต้องดูแลน้องแล้วนะ พี่จะพาน้องไปอยู่ที่อังกฤษ ส่วนเธอ เธอมันจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตเกินคน ฉันคิดไม่ออกเลย ว่าเธอจะทำกับคนในครอบครัวเธอยังไง ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ นั่งรอตรงนี้ ฉันเรียกตำรวจมาแล้วไปชดใช้กรรมของตัวเองในคุกกันแล้วกัน
ฟอร์ม พี่ขอโทษนะ ที่ดูแลน้องไม่ดีอ่ะ ปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายร่างกายน้อง พี่ขอโทษนะฟอร์ม